ตอนผมแต่งอ่ะผมอยากได้ vibe ที่มันแบบมีความ oldie มีความแบบเก่าๆ แต่ว่า
วินเทจ
draft version แรกมา มันไม่เก่าพอที่จะรู้สึกได้ขนาดนั้น เพราะเหมือนแบบเพลงมันพูดถึงครอบครัว พูดถึงแบบความรู้สึกแบบอยากอยู่ด้วยกันนานๆ แล้วมันดูมันดูดูแบบเป็นภาษาเก่าๆ รู้สึกว่าเราทำกันเองอ่ะมันไม่เก่าได้เลย ก็เลยผมเลยติดต่อไปหาพี่ปู่บอกว่าพี่ปู่ครับช่วยช่วยผมหน่อยได้ไหมแต่ว่าพี่ปู่บอกว่าตอนเนี้ยพี่ปู่ไม่ได้รับแบบอะไรแล้วพี่ปู่ทำแค่เนื้อร้องทำนองเลยส่งต่อให้พี่โฟ
ครับ
ใช่แล้วพอพี่โฟดาวกลับมาปุ๊บเชีย
อันนี้คือด่าพี่โฟ
ใช่ดาบพี่โฟไม่ใช่
ไม่ เออคือ
หัวฟูมาเลย
คือพี่โฟส่งกลับมาปุ๊บมันแบบมันใช่เลยครับแล้วเราก็ไปห้องอัดกันแล้วเราก็
adapt กันนิดหน่อยใช่ครับ
adapt อ่า adapt ความเป็น ThreeManDown เข้าไปเพิ่ม
จริงๆเป็นการตรวจ เอ็ม วี ที่ที่เหนื่อยมากนะ
แหม
คือตัดผมตัดแล้วผมตัดไปเช็ดน้ำตาไปตัดไปเสร็จดาบส่งตรวจร้องไห้พอป่ะร้องไห้
ไม่ไหว